เอาละฮะในคลิปนี้เราจะมารีวิวของในกิจกรรม Project House of the Monster โดยที่เราอ่ะจะไปดูของไอเทมฟรีก่อนนะครับ โดยที่ ตัวแรกก็คือฟาร์มาสฟาร์มาสนี่มันไม่ได้ใช้แต้มแรกนะครับ แต่มันหาได้จากการตีบอสนะครับผม ซึ่งบอสเนี่ย ก็ไม่ได้ยากเย็นอย่างที่คิดหรอก แต่ตอนเราจะหากล่องอ่ะ มันยากอยู่เว้ย เพราะว่ามันจะมีแต้ม5ดาวกับ5,000ใช่ไหมล่ะ แต่ไอ้กล่องปืนอ่ะ มันจะไปอยู่ในซอกที่ไหนสักแห่งหนึ่งอะที่เราไม่เห็น โดยที่ตัวปืนอ่ะมันจะมี damage ที่90 damage แล้วก็เข้าหัวน่ะ อยู่ที่180โดยรวมอ่ะถือว่าดีไหมก็ถือว่าดี แล้วต่อมานะฮะอาวุธที่ถูกและต่อมาอาวุธที่ถูกที่สุดเนี่ยในตอนแรกดาวก็คือกระทะ โดยที่กระทะเนี่ยมันก็เป็นแบบเปล่าๆกระทะโกลิคิงธรรมดาเนี่ย แต่เรามาตี ก็สามารถตีบอสได้ใน2ทีนะครับ แต่ข้อเสียคือคุณจะต้องแลกเลือดอีกโอ้โห ซึ่งถือว่าดีไหมก็ ดีอยู่แหละ แต่ ทางที่ดีเนี่ยอย่าเอาไปตีกับบอลดีกว่าเนี่ยเพราะว่ามันเสียเลือดฟรีและตัวต่อมา อาวุธต่อมานะฮะมันก็จะเป็นตัวของระเบิดน้ำแข็ง ระเบิดน้ำแข็งนี้คือเป็นของที่ผู้เล่นใหม่ถ้ามาในช่วงนี้ยังทันอยู่ไหมก็ยังทันอยู่เพราะว่าเราเหลือเวลาอยู่ที่6 วัน 6 วัน มันก็1 สัปดาห์นี่นะ แต่ข้อดีของมันก็คือมันทำให้ซอมบี้ที่มาเป็นฝูงพวกนี้ ติดสถานะแบบว่าแช่แข็งนะครับดูนะนี่ฮะมันถือว่าช่วยให้เราอะน่ะกำจัดมอนได้เยอะมากๆแต่ มันก็มีข้อเสียอย่างเดียวคือ damage มันเบามากอะมันอยู่ที่80อะมันตีมอนไม่ค่อยตาย ต่อมานะฮะอาวุธต่อมา คือปืนพก Eagle คือ ทุกคนเนี่ยก็จะ anti ว่าปืนพกไม่ค่อยดีแต่ถ้าเป็น Desert Eagle เนี่ยเราชาว FPS ก็จะเข้าใจว่าปืนนี้มันยิงแรงมากๆอ่ะนี่ดอกละ400อ่ะคือโดนตัวแค่400นะ ถ้าโดนหัวไม่รู้จะเท่าไหร่นะ เดี๋ยวขอดูก่อน หัวขอหัวหน่อย400โอเคเข้าหัว400เมื่อกี้กูพูดอะไรวะ ต่อมานะฮะโดยที่เราจะมาพูดถึงอีกอย่างหนึ่งก็คือ perk เห็นนะ ประสิทธิภาพ perk เนี่ยนะฮะถ้าเราแปลในภาษาไทยก็คือเมื่อเรายิงศัตรูมันจะทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะ slow down ใช่ไหมให้เราเดินให้มันเดินช้าบวกกับน้ำแข็งอ่ะจะยิงแรงขึ้น ก็คืออาวุธประเภทที่เป็นน้ำแข็งอ่ะ แบบเป็นพวกที่มีสัญลักษณ์น้ำแข็งอ่ะมันถึงจะยิงแรงขึ้นอยู่เว้ยเพราะว่าถ้าเราแปลไทยอ่ะมันแปลนั้น ต่อมานะฮะ อาวุธ ก็จะเป็นตัวของสกา สกาเนี่ยเอาจริงๆเลยว่าเป็นอาวุธที่ โอ้โห ตอนแรกคือแบบอยากได้มากนะแต่พอได้จริงๆอ่ะตอนแรกๆอ่ะคือบ่นเลยมันไม่ค่อยดีแต่พอใส่ perk น้ำแข็งอ่ะเท่านั้นแหละ ก็เลยทำให้รู้ว่าอ๋อ มันต้องใส่ตัวของอาวุธประเภทน้ำแข็งเว้ยแล้ว ถือว่าคุ้มไหมกับอาวุธชนิดเนี้ยสำหรับสายฟรีนะถ้าใครมาใหม่ๆก็ถือว่าคุ้มอยู่นะเว้ย ยิงก็แรงแล้วก็ลั่นไวอีก ถ้าให้พูดถึงว่าปืนเนี้ยมันมีความคล้ายคลึงกับตัวไหนหรอ อะไรนะ เดี๋ยวเข้าไปดูบ้านก่อน เข้าไปดูบ้าน มันจะคล้ายๆกับตัวของ ปืนอันสุดท้ายเนี่ยแต่ว่ามันจะยิงช้า ตัดมาที่สกาอะ damage มันพอๆกันนะ ซึ่งปืนนี้ใช้แต้มทั้งหมด80แต้มในการแลก ก็ ขอบอกเลยว่า perk กับมันใช้50แต้มในการแลก และอย่างสุดท้ายก็คือตัวของป้อมปืน น้ำแข็งอ่ะ ถ้าเรา เล่นจริงๆอ่ะมันถือว่าคุ้มไหมอ่ะมันถือว่าคุ้มนะเพราะว่า damage อ่ะมันแรงเป็น damage AOE บวกกับ ตัวของ monster เนี่ยมันมาเป็นกลุ่มเวลาบางช่วงอ่ะเนี่ย แล้วเวลายิงทีคือมันโหด จริงอ่ะมันเป็น AOE แต่ มันก็มีข้อเสียอย่างก็คือมันจะแพ้พวก monster ที่วิ่งเร็วอ่ะ คือถ้ามอนไม่อยู่กันเป็นกลุ่มหรือไม่เป็นวงใหญ่ๆอ่ะมันจริงๆไม่ค่อยโดนเลยอ่ะคือก็ไม่รู้เหมือนกันมันเกิดอะไรขึ้นแต่ก็ช่างมันเถอะยังไงเราก็มีปืนเหมือนเดิม สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็แค่มารีวิว item ของเกม Project House of the Monster ในช่วงคริสต์มาสและก็ตอนนี้ก็เหลือเวลา7วันในการ เก็บดาวอยู่สำหรับใครที่เป็นผู้เล่นใหม่หรือว่าไม่มีอะไรมาเล่นก็มาลองเล่นเกมนี้ก็ได้นะเพราะว่าเกมนี้มันมิตรภาพดีๆมากๆเลย สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์1ไลค์ก็ได้หรือกดติดตามก็ได้นะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ใหม่ๆก็ได้